ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการมวยเด็ด279นะครับ เป็นการให้ทัศนวิจารณ์มวยชอบหลังชั่งน้ำหนักนะครับ ศึกเจ้ามวยไทยแล้วก็ศึกจิตเมืองนนท์นะครับวันนี้ก็รวม2รายการเลยนะครับอยู่ในคลิปเดียวนะครับวันเสาร์ที่12เมษายน2568นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง3นะครับศึกเจ้ามวยไทยนะครับเที่ยง15เป็นต้นไปนะครับส่วนศึกจิตเมืองนนท์ก็เวลา 17 นาฬิกา หรือว่า 5 โมงเย็นนะครับถือว่าเป็นคู่มวยทั้งหมดเนี่ย รวมๆเนี่ยรายการแรกศึกเจ้ามวยไทยถ่ายทอดทางทีวี4คู่นะครับแล้วก็มีช่วง2ทางโกสปอร์ตอีก4คู่นะครับส่วนศึกจิตเมืองนนท์ก็5คู่ในรายการนะครับมีคู่พิเศษ1คู่นะครับวันนี้ผมก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์มวยเด็ดมวยชอบหลังชั่งน้ำหนักนะครับก็2รายการนะครับเดี๋ยวไปว่ากันที่ศึกเจ้ามวยไทยกันก่อนเลยนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวไปอัปเดตคู่มวย4คู่ในรายการศึกเจ้ามวยไทยกันก่อนนะครับคู่แรกเป็นก้าวพยัคฆ์ทีเด็ด99นะครับพบกับเพชรเอกศิษย์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมครับคู่นี้เวทพิกัด116คู่ที่2เป็นเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรครับพบกับเจ้าขุนไกลพีเคสัญชัยมวยไทยยิมครับคู่นี้128ปอนด์ คู่ที่3คู่เอกครับคู่นี้เป็นมวยชิงแชมป์นะครับเป็นการป้องกันแชมป์ครับขออภัยป้องกันแชมป์ของเจ้าเมืองชัยสิงห์เอกมัยนะครับ118ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับส่วนผู้ท้าชิงก็คือเจ้าซีวิโอต่อแย้มสวนนะครับ118ปอนด์คู่ที่4ปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดครับจิตเงินพันธมิตรมวยไทยพบกับเจ้าฟ้าคำรามต่อแย้มสวนนะครับคู่นี้เวทพิกัด117ฝากกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube ครับด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักกันเลยครับก็เป็นการให้ทัศนวิจารณ์มวยเด็ดมวยชอบนะครับศึกเจ้ามวยไทยวันเสาร์ที่12เมษายน2568นะครับ คู่แรกประจำรายการครับเป็นเจ้าก้าวพยัคฆ์ทีเด็ด99นะครับพบกับเจ้า เพชรเอกศิษย์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมครับคู่นี้116ปอนด์ฝ่ายแดงก็คือก้าวพยัคฆ์ทีเด็ด99เข็มเหล็กก้าปุ๋ยตาปนินทองมวยสปป.ลาวซ้อมอยู่ที่ทีเด็ด99อายุ21ปีครับ165เป็นมวยบู๊ครับมวยขวานะครับต้นเตะขาต่อยหมัด พลิกแพ้นอกยก3เพชรน้องโฟนนอวัดยิมที่ราชดำเนินแพ้เพชรราชสารสจวิชิต8ริ้วที่อ้อมน้อยครับชนะสิงห์ฮอนด้านกยีลาดกระบังที่กองทัพอากาศดอนเมือง17กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเดี๋ยวไปกันไวๆเลยนะครับคู่ชกเป็นเพชรเอกศิษย์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมครับหรือว่าโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงมวยปทุมซ้อมนุ้ย4มุมเมืองนะครับ17ปี168เซนติเมตรครับ เป็นมวยซ้ายครับต้นๆเตะขาต่อยหมัดเหมือนกันแต่ว่าออกทรงสไตล์ฝีมือนะวงในมีลูกขวางครับ มีชนะซูเปอร์แชมป์วูดดี้ชลบุรีพระลิสซิ่งครับที่กองทัพอากาศดอนเมืองวันนั้นก็ชูเสมอแล้วก็กลับมาดูใบคะแนนใหม่ให้ทางด้านเจ้า เพชรเอกเนี่ยชนะคะแนนไป2-1 เสียงนะครับแพ้น็อกยก1ครับ ลิสดีนมัดเดอร์ครับที่วันลุมพินีครับแล้วก็มาแพ้พระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทยที่กองทัพอากาศ30 กันยายนที่ผ่านมา น้ำหนักสอบช่วงเช้าฝ่ายแดงมาลด 0.6 ฝ่ายน้ำเงินลด 0.2 ครับราคาเลทล่าสุดตอนนี้เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงครับก้าพยัคฆ์ครับเป็นต่อในราคาเสมอนะครับคู่นี้ราคาเบียดเบียดเนี่ยผมมองว่าน่าวัดไปที่ก้าพยัคฆ์ลุ้นก่อนได้ครับราคาถูกๆ3ยกเนี่ยหนักแรงทุกลูกเตะขาเจาะยางต่อยหมัดลุ้นนับลุ้นน็อกได้โอ้ยตัวนี้กระดูกมวยเบอร์มวยถามว่าเป็นรองคนไทยไหมไม่เป็นรองหรอกครับต่อยมวยมาตั้งแต่9ขวบ10ขวบนู่นแหละก็เป็นมวยประเภทอาวุธหนักแรงครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดผมมองว่าลุ้นก่อนได้นะ ลุ้นก่อนได้เลยตัวนี้3ยกถือว่ามีสิทธิ์หยิบสดกินเต็มเลยจะชนะทางด้านเจ้าเพชรเอกศิษย์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมนะครับ คู่ที่2เป็นทางด้านเจ้าเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรพบกับขุนไกรพีเคสัญชัยมวยไทยยิมครับคู่นี้128ฝ่ายแดงก็คือเจ้าเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรครับพยัคฆ์ขาวศิษย์แก้วประยูนเดิมนั่นแหละครับหรือว่าเกียรติกาเซมมวยจากพัทลุงครับซ้อมอยู่ที่ พยัคฆ์กันทรแล้วครับแล้วก็โค้งสุดท้ายก็มาอยู่ที่ตอแย้มสวนนะครับ16 ปี170เป็นมวยขวาฝีมือครับรุ่นน้องสภาพร่างกายดีครับช่วงนี้ฟอร์มสดชนะยก3กำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้ที่อ้อมน้อยเสมอเมืองลาวเกียรติธงยศครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับชนะสุวัฒน์เล็กทีเด็ด99ที่อ้อมน้อย22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คู่ชกเป็นเจ้าขุนไกลพีเคสัญชัยหรือว่าสิทธิ์ประดันเชิงมวยสารคามซ้อมอยู่ที่ค่ายพีเคนะครับ26 ปี165เป็นมวยเข่าครับแพ้นอกยก1เจ้าทูแทวอนครับนักชกชาวเกาหลีใต้นะครับต่อยแฟร์แท็กไฟท์ครับ3ยกชนะเดชณรงค์สอเทรพัฒน์ที่ดอนเมืองครับแพ้เอกฉันนะครับแพ้คะแนนเจ้าตวงทรัพย์สอสละชีพที่เวทีมวยวันลุมพินีครับ7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาส่วนมากต่อย3ยกซะเป็นส่วนใหญ่ต่อยแฟร์แท็กไฟท์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าพูดถึงกระดูกการผ่านมวยเบอร์มวยชื่อมวยขุนไกรก็ดีกว่าจริงอะแต่ว่าสภาพร่างกายช่วงนี้ก็เกียรติศักดิ์เลยถือว่ากำลังสดกำลังแรงเลยฟอร์มสดมากช่วงนี้ก็ถือว่าเริ่มจะไต่ลำดับเริ่มจะเขาเรียกว่าวัดชั้นวัดกระดูกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ คู่นี้ครับเปรียบเทียบกันไปแล้วครับน้ำหนักสอบช่วงเช้าฝ่ายแดงมาลด 0.4 นะครับเหยียบตาชั่งคันสุดท้ายน้ำหนักขาดไป 0.2 ส่วนคู่ชกขุนไกรครับ 128.2 นะครับคู่นี้ส่วนตัวนะครับ ไปดูเรทราคาก่อนแล้วกัน เรทเปิดอยู่ที่เกียรติศักดิ์5374 เช้าเช้าเนี่ยประมาณ 11.8 ตอนนี้ไหลต่อไปถามว่าแรงไหมก็แรงอ่ะคู่นี้ชอบไปที่สภาพร่างกายความสดครับของเจ้าเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรครับผมมองว่าเบียดเสียสีวันนี้สดจะบดเก่านะครับจะชนะขุนไกลพีเคสัญชัยมวยไทยยิมได้คู่ที่3เป็นคู่เอกครับป้องกันแชมป์นะครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อย118 ปอนด์เจ้าของแชมป์ก็คือเจ้าเมืองชัยศรีกำนันเหน่งครับพบกับผู้ท้าชิงก็คือ CVO ต่อแย้มสวน118 ปอนด์นะครับเมืองชัยศรีกำนันเหน่งฝ่ายแดงครับหรือว่าเจ้าสิงห์เอกมัยบังมัดของตันครับมวยนครสวรรค์ซ้อมอยู่ที่จังหวัดชัยนาทที่ค่ายศรีกำนันเหน่งอายุ 20 ปีครับ 168 เป็นมวยขวาฝีมือครับตั้งรับจับทางดักเตะดักแทงความเป็นมวยดีวงในมีลูกขวางนะครับมีชนะยก2เทวฤทธิ์ TKP ยิมที่ราชดำเนินชนะยก4ลิเสตู่แก้วสำลิดที่อ้อมน้อยวันนั้นชิงแชมป์นะครับ118 ปอนด์เส้นนี้แหละครับ แล้วก็มาแพ้มานะต่อแย้มสวนที่ราชดำเนิน12 มีนาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกครับเจ้า CVO ต่อแย้มสวนมวยฝรั่งเศสนะครับซ้อมต่อแย้มสวนอายุ16 ปี173 เซนติเมตรต่อยมา30 กว่าไฟครับเป็นมวยครบเครื่องครับนอกได้ในดีความเป็นมวยเชิงชกช่วงนี้ก็ถือว่าฟอร์มสดกำลังสดกำลังห้าวแต่ว่าเบอร์มวยชื่อมวยเนี่ยยังเป็นรองเจ้าเมืองชัยอยู่ค่อนข้างเยอะนะชนะยก4ในละมิดเอนนี่มวยไทยที่ราชดำเนินชนะบักโนวาบางแสนไฟขับที่กองทัพอากาศชนะเพชรเรนูเกียรติธงยศที่อ้อมน้อย8 มีนาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงมา 117.8 ฝ่ายน้ำเงินมา 117.6 นะครับน้ำหนักขาดทั้งคู่เลทราคาล่าสุดเปิดอยู่ที่ เมืองชัยต่อรองหรือว่าเสมอเมืองชัยคู่นี้ราคานี้ผมชอบที่เมืองชัยนะผมชอบมากนะราคาเนี้ยคือขึ้นมาต้นๆวันนี้ผมมองว่ายังไงก็กินเมืองชัยยากความเป็นมวยฝีมือลูกจังหวะดักเสียบดักแทงเก๋าเกมฉลาดกว่า CVO ตัวนี้ก็เป็นมวยครบเครื่องเลยครับกระดูกมวยชื่อมวยยังเป็นรองอยู่มีนอกมีในจริงครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยเจอแต่มวยไม่ค่อยมีสภาพล่าสุดมาเจอเพชรเรนูวันนั้นก็เพชรเรนูก็เข่าล้วนๆอ่ะมีแต่ลูกแข็งแรงพอกดไม่ได้ไล่ไม่ทันก็วันนั้นก็เสียเปรียบวันนี้มาเจอเจ้าเมืองชัยผมมองว่าดีกว่าค่อนข้างเห็นนะความเป็นมวยฝีมือแล้วก็ลูกจุกจิกเนี่ยผมมองว่าดีกว่าค่อนข้างเยอะวันนี้ชอบที่เจ้าเมืองชัยนะครับจะชนะ CVO ต่อแย้มสวนป้องกันแชมป์ได้ ส่วนคู่ที่4ปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดจิตเงินพันธมิตรมวยไทยพบกับเจ้าฟ้าคำรามต่อแย้มสวน117จิตเงินพันธมิตรมวยไทยตัวนี้ก็มวยนครศรีซ้อมอยู่ที่เกียรติทรงฤทธิ์18 ปี171ครับเป็นมวยเข่าที่มีอาวุธคมนะครับต้นๆมีลูกเตะก้านคอเก่งนะครับแต่ว่าหัวใจยังไม่ค่อยเท่าไหร่ บางทีก็ใจน้อยนะครับแพ้คะแนนเจ้าฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวที่อ้อมน้อยชนะยก4ซูเปอร์แบงค์จอร์ลี่ยิมที่อ้อมน้อยแพ้คะแนนเจ้ายอดบุญนำช5พยัคฆ์ที่กองทัพอากาศ10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คู่ชกเป็นฟ้าคำรามต่อแย้มสวนจิ้งจอกดงต่อแย้มสวนมวยจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมต่อแย้มสวนครับ17 ปี180 เซนติเมตรครับเป็นมวยเข่าสูงยาวเข่าล้วนๆครับเดินขวางเดินค้ำเดินแทงฟอร์มสดมากเพิ่งสะดุดแพ้ไฟเดียวนะครับก่อนหน้ากดนับกดน็อกมาเป็นว่าเล่นเลย ชนะยก2พอนำโชคแบ็กจันดีที่ราชดำเนินชนะยก3ภูมิพยัคฆ์ปอปอยินที่ราชดำเนินแพ้เพชรนาวีพยัคฆ์กันทรที่อ้อมน้อยวันนั้นไปแทนนะครับ22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คู่นี้3ยกกิจเงินอันตรายนะครับมีลูกเตะก้านคอมีหมัดมีศอกลุ้นได้แต่ถ้ากดไม่ลงวันนี้ผมมองว่าความใหญ่ครับเสียบกระจายแน่นอนเจ้าฟ้าคำรามช่วงเช้ากิจเงินมาลด 0.2 ส่วนเจ้าฟ้าคำรามขาดไป 0.2 เรทราคาล่าสุดเปิดอยู่ที่เจ้า สักครู่นะครับ เปิดอยู่ที่เจ้ากินเงินเป็นต่อ 3-2 คู่นี้ผมชอบมวยรองนะชอบไปที่เจ้าฟ้าคำรามครับลุ้นท้ายๆครับวันนี้ผมมองว่าถ้า3ยกอยู่ได้ 4-5 อาศัยความใหญ่เดินเสียบเดินค้ำเดินแทงผมมองว่าเอาอยู่นะครับ ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับชอบมวยรองนะครับส่วนอีก4คู่ที่เหลือเนี่ยถ่ายทอดทาง เว็บไซต์โกสปอร์ตแฟนมวยก็ไปหาไปติดตามรับชมกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่รายการจิตเมืองนนท์นะครับเดี๋ยวค่อยมาสรุป3ดาวแล้วก็5ดาวทีเดียวเลยนะครับศึกจิตเมืองนนท์ครับทางช่อง JKN 18 นะครับก็เวลา 17 นาฬิกา เป็นต้นไปนะครับหรือว่า5โมงเย็นนะครับไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนที่เราจะไปให้ทัศนวิจารณ์กัน คู่แรกนี่เป็นเจ้า พลอยทวีศักดิ์จระเวครับพบกับยอดเพชรสกสุไหงยิมต่อน้ำหนักกัน2ปอนด์นะครับ122กับ124ฝ่ายแดงต่อให้2ปอนด์คู่ที่2เป็นพร้อมประเด็จ NF ลูกสวนนะครับพบกับสิงห์พยัคฆ์สสกุลสิงห์ครับ 136.8 ปอนด์นะครับคู่ที่3เป็นมวยเสริมนะครับขอข้ามแล้วกันคู่ที่4เนี่ยเป็นเจ้าเสือบอลมวยลายเซนตีครับพบกับเจ้าบักโจสิทธิ์คุณมะคู่นี้เวทพิกัด112ปอนด์ส่วนคู่ที่5ครับเพชรผาแด่นจิตเมืองนนท์ครับแก้มือล้างตานะครับกับเจ้าวันประเด็จ NF ลูกสวนนะครับ132ปอนด์ฝากกดไลค์กดติดตามมวยเด็ด279กันไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้การทำงานนะครับ คู่แรกประจำรายการครับเป็นเจ้า พลอยทวีศักดิ์จระเวครับพบกับเจ้ายอดเพชรสกสุไหงยิมคู่นี้122ต่อ124ฝ่ายแดงต่อ2ปอนด์นะครับอาจจะวิจารณ์ไปไวๆนะครับก็ให้กระชับที่สุด เพราะว่าเดี๋ยวมวยจะชกแล้วนะครับ พลอยทวีศักดิ์เนี่ยมวย ชัยภูมินะครับซ้อมแสงมรกตอายุ20ปีนะครับสูง170เซนติเมตรนะครับตัวนี้ก็เป็นมวยประเภทขวาฝีมือเข่านอกได้ในดีดักเสียบดักแทงความเป็นมวยดีฉลาดเก๋าเกมครับแพ้นอกยก2อสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์ที่กองทัพอากาศชนะนอกยก3โลกเงินกวนในเมืองยิมที่ชัยภูมิชนะมานะชัยออโต้มวยไทยที่อ้อมน้อย15กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคู่ชกเป็นเจ้ายอดเพชรสกสุไหงยิมนายกหนุ่มสารยามวยตัวนี้ก็19ปีครับ170ขวาเปิดเกมครับบูดูดันครับชนะก้องฟ้าศักดิ์สมบูรณ์ที่กองทัพอากาศวันนั้นได้นับ8คำอย่างเดียวนะครับแพ้นอกยก2ลาวีเพชรสังกะสีที่อ้อมน้อยชนะนอกยก3โจอี้สิงห์บ้านสร้างที่อ้อมน้อยครับ1มีนาคมที่ผ่านมา เมื่อเช้ามาเท่าพิกัดทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงในต่อ2ปอนด์นะคู่นี้กระแสเรทราคาเนี่ยเปิดอยู่ที่เจ้า พลอยทวีศักดิ์เป็นต่อ 3-2 คู่นี้ถ้าเรทแพงๆไม่ต้องรีบนะผมเชื่อว่าทีมงานเขาน่าจะดึงให้เล่นนะผมมองว่าคู่นี้พลอยทวีศักดิ์ดีกว่าค่อนข้างเห็นนะครับวันนี้2ปอนด์ไม่น่าจะมีผลชอบที่พลอยทวีศักดิ์จอระเวนะครับมีนอกมีในครบเครื่องหลากหลายกว่านะครับ คู่ที่2เป็นพร้อมประเด็จ NF ลูกสวนพบกับสิงห์พยัคฆ์สสกุลสิงห์คู่นี้ 136.8 คู่นี้มีโอกาสสกอร์ต่ำทั้งคู่นะเพราะว่าเป็นมวยที่เขาเรียกว่ายังใหม่ทั้งคู่แล้วก็เป็นมวยที่มีอาวุธหนัก3ยกอันตรายทั้งคู่เลย พร้อมประเด็จลูกสวนครับหรือว่าพร้อมประเด็จมาตินโอเรกาดครับมวยชุมพรซ้อมลูกสวนครับ มวยวัย 25 ปี 170 เซนติเมตรต่อยมา 20 กว่าไฟนะครับเป็นมวยซ้ายเปิดเกมเตะขาเจาะยางต่อยหมัดชนะนอกยก1เหล็กเพชรกอคณิตขาที่อตกชนะนอกยก1เพชรพิจิตรพักเครื่องที่ไทยไฟนะครับชนะคะแนนโอเล่จิตเมืองนนท์ที่ออมน้อยนะครับ22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคู่ชกสิงห์พยัคฆ์สสกุลสิงห์ มวยศรีสะเกษซ้อมศิษย์ยอดธงครับ29 ปีครับ168 ต่อยมา 30 กว่าไฟเป็นมวยเข่าต้นๆก็มีหมัดลุ้นได้นะครับชนะน็อกยก 2 นิกเนมสอสุวรรณรันครับที่ราชดำเนิน 3 ยกนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าอีลิกลูกสวนนักชกชาวไต้หวันที่ราชดำเนินต่อย 3 ยก ชนะเจสซี่ WMC มวยไทยครับที่ราชดำเนินนักชกชาวต่างชาตินะครับต่อย 3 ยกเหมือนกัน คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ ดูว่าเจ้าสิงห์พยัคฆ์เนี่ยไม่ค่อยได้มาต่อยกลางวันนานนะส่วนมากต่อย 3 ยกที่รัชดาบาซ่ารัชดาต่อย RWS ต่อย 3 ยกซะเป็นส่วนใหญ่ครับส่วนเจ้าพร้อมประเด็จเนี่ยเขามาต่อยไว้ที่อตกไว้แล้ว แล้วก็เคยมาต่อยที่อ้อมน้อยศึกจิตเมืองนนท์ไว้ด้วย สภาพร่างกายต่อยกลางวันเนี่ยจะดีกว่า คู่นี้ 3 ยกมีสิทธิ์สกอร์ต่ำลุ้นได้ทั้งคู่ ฝ่ายแดงมา 137.2 ครับลดไป 0.4 ส่วนสิงห์พยัคฆ์มา 136 ขาดไป 0.8 คู่นี้กระแสเรทราคาเปิดอยู่ที่พร้อมประเด็จ 11-8 ชอบไปที่พร้อมประเด็จลูกสวนนะครับ คู่ที่ 4 ครับคู่ 3 ผมข้ามนะเพราะว่าเป็นคู่พิเศษ คู่ที่4เนี่ยเป็นเสือบอลมวยลายเซียนตีพบกับบักโจสิทธิ์คุณมะ 112 ปอนด์ เสือบอลมวยลายเซียนตีครับหรือว่าบูมเด็กเซียนมวยเพชรบูรณ์ซ้อมอยู่ที่บูมเด็กเซียนอายุ 17 ปี 170 เซนติเมตรพื้นเพเนี่ยเป็นมวยเข่านะขวาเล่นฝีมือได้แต่ว่าอาวุธหลักๆเนี่ยจะเป็นเข่าแพ้จอมทัพสทเหี่ยวบางแสนที่ เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนปี 67 ที่ชลบุรีนะครับแล้วก็มาชนะยก 2 ครับเจ้านิชาวววิทยากุลที่อ้อมน้อยนะครับเมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกครับเป็นเจ้าบักโจ้สิทธิ์คุณมะจากกลสิทธิ์คุณมะเป็นหลานชายของปืนกลนะครับมวยระยองซ้อมสิทธิ์คุณมะที่ระยองนะครับ20 ปีนะครับ172 เซนติเมตรเป็นมวยฝีมือเข่าครับนอกได้ในดีแข็งแรงนะครับช่วงนี้ก็เพิ่งกลับมาได้ไฟ2ไฟครับถือว่าฟอร์มสดนะ แพ้เพชร9ล้านนิเกิลมวยไทยที่กองทัพอากาศครับแล้วก็มาชนะยก4เพชรดำสกสงไหยิมที่สุรินทร์ชนะฉลามขาวจิตเมืองนนท์ที่อ้อมน้อย15 มีนาคมที่ผ่านมาขึ้นมาเป็นรองค่อนข้างแพงครับต่อยไปต่อยมาดูสู้กันไม่ได้เลยนะไฟล่าสุด ฝ่ายแดงช่วงเช้าครับมา 111.8 ขาด 0.2 ฝ่ายน้ำเงินมา 112.6 ลด 0.6 เลทเปิดอยู่ที่ เสือบอลเป็นต่อในราคาเสมอคู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าบักโจ้สิทธิ์คุณมะนะครับผมมองว่าคู่นี้ถ้าพูดถึงกระดูกมวยเบอร์มวยลึกๆแล้วก็ไม่เป็นรองหรอกแต่ว่าคือเราจะคุ้นชื่อเจ้าเสือบอลซะมากกว่าคู่นี้ผมบอกเลยว่าถ้าเข่าชนเข่าบักโจ้ตัวนี้ก็ไม่เป็นรองเหมือนกันคู่นี้ชอบที่บักโจ้สิทธิ์คุณมะนะครับเสียสีปะทะกันไปปลายๆเนี่ยผมมองว่าดีกว่าเสือบอลตัวนี้บางครั้งบางทีปลายๆก็เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับคู่นี้ชอบที่เจ้าบักโจ้นะครับจะชนะเสือบอลมวยลายเซียนตีครับ ส่วนคู่ที่ 5 คู่เอกครับเป็นมวยแก้มือล้างตากันนะครับเคยเจอกันมาที่วันลุมพินีครับเพชรผาแดนจิตเมืองนนท์พบกับวันพเด็จ SF ลูกสวนนะครับ132 ปอนด์เพชรผาแดนเนี่ยเคยแพ้น็อกยก 3 มานะครับช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 67 มวยอุดรซ้อมจิตเมืองนนท์อยู่กับทีมงานคนจัด 18 ปี 172 เซนติเมตรเป็นมวยขวาเตะขาเจาะยางต่อยหมัดลุ้นนับลุ้นน็อกได้ส่วน 3 ยกก็มีแพ้น็อกยก 3สิริโชคสอสมหมายที่ราชดำเนินชนะอินทรีดำขวยบางคอแหลมที่ท่าน้ำนนท์ แล้วก็มาแพ้คะแนนซันโวทีเด็ด99 ที่อ้อมน้อยครับ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่ชกเป็นวันพเด็จ NF ลูกสวนพเด็จน้อยต่อหนองสะพานมวยจาก มวยไทยเวียดนามนะครับเป็นลูกครึ่งนะครับก็ซ้อมอยู่ที่ลูกสวน 21 ปี 172 เซนติเมตรมวยขวาฝีมือครับ นอกได้ในดีวงในมีลูกขวางมีลูกเตะก้านคอดีจุกจิกจกยาก ชนะพันเอกอาวุธพันดักรัตนบุรีที่ท่าน้ำนนท์ชนะถังฉีชินที่วันลุมพินีชนะเพชรเมืองโอ่งพัชระยิมที่อ้อมน้อย 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ฝ่ายแดงมา 132 ฝ่ายน้ำเงินมา 132.2 คู่นี้เลทราคาล่าสุดเปิดอยู่ที่เพชรผาแด่นเป็นต่อ 5-4 3 ยกชอบเพชรผาแด่นครับเคยแพ้นอกมาก็จริงแต่ว่าในรูปแบบวันลุมพินีนะครับหนักแรงทุกลูกครับวันนี้ผมมองว่าแก้มือล้างตาได้นะโดนต่อโดนทีต่อทีวันนี้ผมมองว่า3ยกมีสิทธิ์สกอร์ต่ำลุ้นได้เลยส่วนวงในไปปลายผมก็มองว่าไม่น่าจะเป็นรองนะวันนี้วันพเดชช่วงนี้ก็ส่วนมากก็ไปต่อยอยู่แต่เขาเรียกว่าวันลุมพินีซะเป็นส่วนใหญ่ล่าสุดชนะเพชรเมืองโอ่งมาวันนั้นเนี่ยคู่ชกก็น่าจะมาแทนด้วยนะคู่นี้ผมชอบที่เจ้าเพชรผาแด่นนะทีมงานคนจัดหน้าเสือบรรยากาศสภาพแวดล้อมดีวันนี้น่าจะเอามาเกิดนะครับ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปมวยชอบทั้ง4คู่ศึกเจ้ามวยไทยและก็ศึกจิตเมืองนนท์ครับศึกเจ้ามวยไทยเนี่ย4คู่แรกเนี่ย ผมชอบไปที่เจ้า ก้าพยัคฆ์ทีเด็ด99นะครับ3ยกลุ้นก่อนได้แล้วก็คู่ที่2ชอบเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรคู่3ชอบเมืองชัยสิงห์กำนันเหน่งคู่ที่4ชอบไปที่ ฟ้าคำราม ต่อสุรัตน์นะครับ3ดาวแล้วก็5ดาวประจำรายการศึกเจ้ามวยไทยนะครับ3ดาววันนี้ผมชอบที่คู่เอกนะคู่ป้องกันแชมป์ชอบไปที่เจ้าเมืองชัยศรีกำนันเหน่งผมมองว่าชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยบารมีมวยดีกว่าค่อนข้างเห็นราคาเบียดเบียดเนี่ยผมชอบมากนะส่วน5ดาววันนี้ไปที่เกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรสภาพร่างกายดีกว่าชื่อมวยกระดูกมวยอาจจะเป็นรองจริงครับแต่ผมมองว่าคนนี้กินกันที่สภาพร่างกายครับ ส่วน ศึกจิตเมืองนนท์ครับ4คู่ในรายการนะครับคู่แรกเนี่ยชอบไปที่เจ้าพลอยทวีศักดิ์จระเวครับคู่ที่2ชอบไปที่เผด็จศึก NF ลูกสวนคู่ที่4ชอบไปที่เจ้าบักโจสิทธิ์คุณมะคู่ที่5ชอบไปที่เพชรผาแด่นจิตเมืองนนท์นะครับส่วน3ดาวแล้วก็5ดาวครับ3ดาววันนี้ชอบที่เจ้าบ้านนะครับเพชรผาแด่นจิตเมืองนนท์3ยกยังไงก็ต้องลุ้นก่อนเลทจะ5-4ราคานี้ดูหน้าต่อ5ดาววันนี้ไปที่พลอยทวีศักดิ์จระเวนะครับจะชนะยอดเพชรสกสุไหงยิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามแล้วก็กดเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมวยเด็ด279กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับก็จากลากันก่อนเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆขอบพระคุณครับ